สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกๆท่านนะคะ แม่ครวญทานข้าวเสร็จนะคะ แม่ครวญเพิ่งทำกับข้าวทานข้าวเสร็จก่อนนะคะ มาดูโมแฮนะคะ น้องโมแฮนะคะ ถอนต้นจูดต้นเพกกินรากนะคะ เนี่ยนะคะ ต้นแบบนี้นะคะ ที่น้องโมแฮกินนะคะ ถอนกินรากนะคะ ดูน้องนะคะ สาวสวยโมแฮนะคะ มาพักกับพระอาจารย์ที่วัดนะคะ ดูนะคะ มีความสุขนะคะ ได้เล่นดินนะคะ ธรรมชาติของช้างนะคะ ดูนะคะ เล่นดินเล่นน้ำชอบนะคะ จะถอนรากเพกรากจูดมากินนะคะ ฉลาดนะคะ โมแฮฉลาดมากนะคะ กินเก่งกินเยอะนะคะ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ ตัวโตมากนะคะ โมแฮนะคะ ดูนะคะ เล่น <laughs> ดูนะคะ มือน้อยเล่นแล้ว ดูนะคะ เล่น ดูนะคะ เล่น โมแฮเล่นดินนะคะ อ้าว มีความสุขนะคะ เล่นใหญ่เลย อ้าว ดูนะคะ ดูเป่าดินเล่นนะคะ โมแฮเป่าดินเล่นแล้วนะคะ โอ้ย ดูทำนะคะ โมแฮ จะดึงรากกินนะ กินแล้วนะคะ โมแฮ ดึงรากโจดรากเพกกินแล้วนะคะ เป็นช้างที่ฉลาดนะคะ แม่ๆดูนะคะ เอาเท้าเตะเตะเตะนะคะ ให้ดินมันล้วนแล้วก็ดึงรากโจดรากเพกขึ้นมากินนะคะ ฉลาดมากนะคะ น้องโมแฮ ดูตาขาวนะคะ ดินนะคะ ติดตา ตาขาวหลับตาไว้นะคะ กลัวดินเข้าตาตัวเองด้วยนะคะ โมแฮ กลัวดินเข้าแม้กระทั่งตาตัวเองนะคะ โยนดินใส่แล้วก็หลับตานะคะ ฉลาดมากเลยนะคะ โมแฮ ดูนะคะ วันนี้นะคะ เราก็พัก 4 โมงกว่านิดหนึ่งนะคะ พักให้น้องได้กินน้ำเล่นน้ำนะคะ เราน้องกินน้ำเรียบร้อยแล้วก็เอามาผูกนะคะแม่ควรก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็มาไลฟ์นะคะ ดูนะคะกินหญ้านะคะ โมแฮกินไม่ค่อยเลือกนะคะ เขาจะเป็นช้างที่กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ เมื่อคืนน้องนอน 4 ทุ่มนะคะ กินซะต้นโพเกลี้ยงเลยนะคะพ่อควรฟันต้นโพนะคะ ตัดต้นโพให้เยอะมากนะคะ เมื่อคืนโมแฮก็กินเกลี้ยงเลยนะคะ สาวน้อยนะคะขี้อ้อนนะคะ 2 วันแล้วนะคะ หาค่ากับข้าวไม่ได้นะคะแม่แม่ <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้ค่ากับข้าวนะคะ หาเงินยากมากนะคะ ฝากแม่ๆนะคะ เมตตาช่องเล็กๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้องโมแฮด้วยนะคะไลฟ์หน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ